วิธีรีเซ็ตรหัส PIN ใน Messenger ใครที่ลืมรหัส PIN ก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราเปิดหน้า Facebook ของเราขึ้นมาสำหรับคนที่ทำใน พี ซี นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำในโทรศัพท์นะครับ ก็กดเข้า Messenger ได้เลยนะครับพอท่านเปิดหน้าเฟซขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไปที่ Messenger นะครับสำหรับใครที่ทำในโทรศัพท์นะครับ ก็พอท่านเข้า Messenger มาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำเหมือนกันนะครับ ก็ให้เราไปที่จุด สาม จุดนะครับ ถ้าอยู่ใน Messenger ก็จะเป็นขีด สาม ขีดนะครับ เราให้เราไปที่ตัวเลือกนะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็ให้เราหาคำว่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ให้เราเลือกหัวข้อนะครับ แชทที่เข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทางนะครับ แล้วก็การเก็บข้อมูลที่ปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ PIN Messenger อยู่นะครับ มันก็จะขึ้นว่าเปิดตรงนี้นะครับ อพอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราดูสำรองข้อมูลล่าสุดนะครับ ว่าเราสำรองข้อมูลไว้หรือยังนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อวานนะครับ ก็คือสำรองไว้แล้วนะครับ ก่อนก่อนที่เราจะรีเซ็ต PIN หรือเปลี่ยนรหัส PIN นะครับ ให้เราเช็คตรงนี้ก่อน โอเคนะครับ พอเราเช็คตรงนี้แล้วนะครับ ให้เรามาที่รีเซ็ต PIN นะครับ ตรงนี้นะอ่าพอเรากดที่ Reset PIN แล้วนะครับ ก็ให้เรากดสร้าง PIN ใหม่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ลืมรหัส PIN เก่านะครับ ก็ไม่ต้องใส่อันเก่านะครับ ตั้งใหม่ได้เลยนะครับผมเอาที่ตัวเองจำได้นะครับ
แล้วผมก็จะตั้งศูนย์สามตัวศูนย์หกตัวนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังขึ้นว่า Reset PIN ให้คุณนะครับ โอเค ตอนนี้มันก็ Reset เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ผมวิธี Reset PIN เนาะสำหรับใครที่สงสัยนะครับ หรือว่าต้องการได้เพิ่มเติมตรงไหนนะครับ ก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมก็จะมาไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ส่วนท่านไหนต้องการจะปรึกษาปัญหายิงแอดนะครับ ก็แอดไลน์ at Mister Green นะครับ ก็มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็ไม่น้อยนะครับผม ถ้าคลิปหน้ามีอะไรอัปเดตนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตไว้ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ